สวัสดีครับ ร้าน อัลติเมท นะครับ วันนี้เรามาดูรถ Vios สีขาวกัน พอดีลูกค้าซื้อเอ่อต่อมาเนาะก็ จะมาบิ้ว อันดับแรกเลยไฟหน้า ไฟหน้าก็จะมีการอมเหลือง อย่างนี้เลยนะครับ ผิวก็น่าจะขาดการดูแลมานานพอสมควร นะครับ ก็เลยจะออกเป็น หมองหมอง ผิวจะมัวมัวไม่ขาว อ่า เจอได้กับรถที่ เอ่ออาจจะล้างอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีการเคลือบสี ไม่ได้มีการบำรุงรักษารถ นะฮะ อันนี้ เราก็รับมา เดี๋ยวเรามา ดูแลให้นะครับว่าหลังจากที่เราฟื้นฟูแล้ว รถสีขาวคันนี้จะกลับมาขาว สวยเด้งขนาดไหน ติดตามชมกันได้ครับ อันนี้หลังจากที่เราล้างเคลียร์พื้นผิวเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ อ่าการขัดปัดเงาหรือรีไวท์นะครับอ่าเพื่อทำให้รถ ที่ดูหมองเหลืองอ่ากลับมาขาว อันนี้เป็นขั้นตอนการขัดนะครับอ่ายังไม่ได้เป็นการชักเงาหรือการเคลือบ แต่จะสังเกตว่าพื้นผิวเริ่มฟื้นฟูกลับมาละ เริ่มขาวใสละ อันนี้ไฟหน้า เตรียมพื้นผิวเรียบร้อย เดี๋ยว เหลือในขั้นตอนการพ่นเคลือบ เอาใจช่วยคันนี้กันครับ รับรองสวยแน่นอน เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานฟื้นฟู รถคันนี้อ่า หลักๆสองออเดอร์ก็คืองานรีไวท์ตัวถังสีนะครับกำจัดพวกคราบหมองเหลืองที่อยู่บนตัวถังรถสีขาวนะครับ ให้กลับมาขาวสวยใส กับอีกรายการหนึ่งจะเป็นเคสไฟหน้านะครับ เรียบร้อย อันนี้เราพ่นสารเคลือบเรียบร้อยนะครับ ติดทนนานใช้นานแน่นอน เป็นสารเคลือบสำหรับงานไฟหน้าโดยเฉพาะนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกัน หลักๆนี่ก็คือตัวด้านข้างที่ดูหมองเหลืองเนาะ อ่าเรียบร้อย อันนี้เราอยู่ในห้องแสงนะครับ ห้องแสงก็จะมีแสงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นมันจะโชว์ฟ้องหมด ถ้าเกิดว่า เอ่อพื้นผิวสี ยังดูไม่โอเค ยังมีปัญหาตรงส่วนไหนเนี่ย ห้องนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกได้เลย โอเค ท่านใดสนใจ งานดูแลรถนะครับ ร้านอัลติเมทเรามีหลายบริการให้เลือกเลย สนใจบริการไหนเนี่ยสอบถามเข้ามาได้นะครับ เรียบร้อย happy ขอบคุณครับ